สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเซียนเหลา อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทายผลบอลพร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ คู่เอ็มโปลีพบกับอินเตอร์มิลานในเวลา 01:45 น.นะครับ ทางเจ้าบ้านจะเป็นของเอ็มโปลีผลงานโดยภาพรวมในช่วงที่ผ่านมานั้นของพวกเขานะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่เลยเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับพวกเขาเป็นทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้นะครับ เพราะเกมในลีกลงเล่นมาแล้ว 9 นัด เป็นการชนะ 4 และก็แพ้ 5 เกมนะครับ ขณะที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังของพวกเขานะครับ ค่อนข้างดูแผ่วลงไปพอสมควรเลยนะครับ เพราะเกมในลีก 4 เกมหลังสุด พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับ แต่ว่าเกมนี้อินเตอร์มิลานเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถือว่าไม่ได้ดูเป็นงานที่ยาก สำหรับพวกเขาเท่าไหร่ ด้วยนะครับ เพราะเกมนี้พวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้ และถ้าเทียบกันดูจากทั้งในเรื่องของผลงานในช่วงลีกที่ผ่านมาและ ศักยภาพทีม ภาพรวมของทั้งสองทีมนี้กันดูมองว่าอินเตอร์มิลานเองพวกเขา ยังดู เหนือกว่านะครับ และดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมน้องใหม่ ของฤดูกาลนี้อยู่เยอะในทีมทุกมุมนะครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานจะบุก และเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่า มีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์อินเตอร์มิลานเพราะเหมาะสมกว่านะครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลาน ฟอร์มภาพในลีกช่วงหลัง ของผลงานของพวกเขา อาจจะดูมีแผ่วลงไปบ้างก็ตามทีนะครับ แต่เกมนี้ได้บุกมาเจอกับทีมน้องใหม่ฤดูกาลนี้ ที่ยังดูเป็น รองพวกเขาอยู่เยอะในทุกๆมุม มองว่าก็จะไม่น่าดูเป็นงาน ที่ยาก อะไรนักที่จะลุ้นให้เกมนี้อินเตอร์มิลานบุกมาเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากเชียร์ ทีมอินเตอร์มิลาน ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ